POCO F3 GT เผยสเปคล่าสุดจะมาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED Refresh Rate 120Hz ชิปเซ็ตเป็น Dimensity 1200 การชาร์จที่เร็วถึง 65 วัตต์ แบตเตอรี่ที่อึดถึง 5,065 มิลลิแอมป์และมาพร้อมกับการเปิดตัวในเร็วๆนี้ สเปคของ Lenovo Tab M7 และ M7 Generation ที่ 3 รวมถึง Tab P11 Plus จะมาพร้อมกันลุ้นเปิดตัวขายในประเทศไทยในช่วงเดือนหน้า แนะนำเกมใหม่ The Ghost ล่าท้าผีในโรงพยาบาล มาพร้อมกับการเล่นกับเพื่อนๆได้ถึง 5 คน โหลดฟรีทั้ง Android และ iOS ลองมาเล่นกันได้นะครับ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเย็นในเวลา 18:30 น.ในพูดข่าวไอทีครับ ไหนๆใครหลายคนนะครับช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกไปไหนร้านอาหารก็ปิดไวเหลือเกินนะครับนั่งกินก็ไม่ได้มาอัปเดตข่าวสารในแวดวงไอทีเป็นประจำแบบนี้กันทุกวันดีกว่านะครับระหว่างนั่งกินข้าวก็ฟังข่าวกันไปด้วยนะครับและท้ายคลิปเนี่ยเรามีเกมแนะนำให้เล่นกับเพื่อนๆได้อยู่ที่บ้านนี่แหละเล่นบนมือถือได้เลยและสนุกมากด้วยนะครับแต่ก่อนไปชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของเราเพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารที่ดีแบบนี้เป็นประจำทุกวันนะครับ มาที่ข่าวแรกครับมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือแบรนด์โปโกะกันก่อนนะครับหลังจากที่ทางโปโกะทำการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ให้เราได้เห็นกันอย่างต่อเนื่องล่าสุดนะครับมีรายงานว่าโปโกะกำลังจะเปิดตัวโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนสเปคแรงให้เราได้เห็นกันในชื่อว่า POCO F3 GT เมื่อไม่นานมานี้สมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ภายใต้รหัสโมเดล 2104K10L ได้ผ่านการรับรองจากหน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ TUV ไปจนถึง BIS ซึ่งข้อมูลในสื่อต่างประเทศมีการระบุว่าสมาร์ทโฟนรุ่นดังกล่าวรุ่นนี้จะใช้ชื่อวางจำหน่ายจริงว่า POCO F3 GT โดยจะมาพร้อมกับความโดดเด่นในเรื่องของหน้าจอแสดงผลที่มีความสดแบบ AMOLED ขนาด 6.67 นิ้วความละเอียด Full HD+ มีค่า refresh rate 120 Hz ภายในมาพร้อมกับชิปเซ็ต Dimensity 1200 แบตเตอรี่ขนาดอยู่ที่ 5,065 มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีการชาร์จที่เร็วถึง 65 วัตต์ด้วย นอกจากนี้ POCO F3 GT จะมาพร้อมกับจุดเด่นในเรื่องของการถ่ายภาพกล้องหลัง 3 ตัว ความละเอียดเลนส์หลัก 64 ล้านพิกเซล เลนส์ต่อมา 8 ล้าน Ultra Wide แล้วก็ Macro 2 ล้านพิกเซล ในเบื้องต้นคาดการณ์ว่า POCO F3 GT น่าจะมีการเปิดตัวให้เราได้เห็นกันภายในเร็วๆนี้ แต่จะมีการเปิดราคาวางจำหน่ายออกมา เท่าไหร่นั้นเนี่ยก็ต้องมารอติดตามกันต่อไปนะครับ มาต่อที่ข่าวหนึ่งครับมาพูดถึงแท็บเล็ตของฝั่ง Lenovo กันบ้าง ล่าสุดมีการยกขบวนผลิตภัณฑ์แท็บเล็ตที่มีผลิตภัณฑ์ Android นะครับมาเปิดตัวแบบรัวๆเลย นอกเหนือจากตัวแท็บเล็ต Yoga Tab 11 แล้วก็ Yoga Tab 13 ก็ยังมีแท็บเล็ตในกลุ่มของราคาย่อมเยาวอย่าง Tab M7 แล้วก็ M8 อีกด้วย ซึ่งล่าสุดได้เดินทางมาถึง Generation ที่ 3 แล้วนะครับ อีกทั้งยังมีตัว Tab P11 Plus เข้ามาเสริมทัพในซีรีส์เดิมด้วย ถือว่าเป็นแท็บเล็ตระดับเริ่มต้นที่มีราคาถูกยกมาวางจำหน่ายในเร็วๆนี้ด้วยเหมือนกันในบ้านเรานะครับสำหรับตัว Tab M7 แล้วก็ M8 เพราะทั้งสองรุ่นนี้เนี่ยมีราคาเริ่มต้นแค่ 3,690 บาท แล้วก็ 4,690 บาทเท่านั้นเอง สเปคโมเดลใน Generation ที่ 3 ตัวนี้นะครับมีดีไซน์โดยรวมก็ยังทรงเดิม จุดเด่นของวัสดุก็ยังเป็นโลหะอยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่มีการอัปเกรดในเรื่องของฮาร์ดแวร์แล้วก็ซอฟต์แวร์ขึ้นมาให้เหมาะสมกับตามยุคตามสมัย มาที่อันแรกเลยคือ Tab M7 ใน Generation ที่ 3 จะมาพร้อมกับหน้าจอ IPS LCD 7 นิ้ว แล้วก็น่าจะถูกใจหลายๆคนนะครับ เพราะขนาดไม่ใหญ่จนเกินไป หยิบจับได้ง่ายนะครับ ในส่วนของ M8 Generation ที่ 3 จะเป็นขนาดหน้าจอ 8 นิ้ว ก็ใหญ่กำลังดีใหญ่มาหน่อย หน้าจอเป็น IPS LCD เหมือนกัน ความสว่างดันได้สูงถึง 350 nit เท่ากันนะครับ ทั้งคู่จะมาพร้อมกับระบบเสียงแบบ Dolby Atmos ครับ โดยเจ้าตัว M7 จะมีลำโพง 1 ตัว ส่วน M8 จะมีลำโพง 2 ตัวให้ความสเตอริโอมากขึ้น แล้วก็ให้ความแบบอรรถรสในการดูหนังมากยิ่งขึ้นด้วย การเชื่อมต่อ Smart Charge Station ก็ทำหน้าที่ได้เป็นอย่างดีนะครับ ใช้สำหรับควบคุมอุปกรณ์ Smart Home Google Assistant ได้ ตัว Tab M7 Generation ที่ 3 รุ่น Wi-Fi ขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต MT8166 ส่วน LTE จะใช้ชิปเซ็ตเป็น MT8766 ความเร็ว 2.0 GHz ทางฝั่งของ Tab M8 ยังอยู่กับหน่วยความจำของค่าย MediaTek โดยใช้ชิปเซ็ตเป็น Helio P22T ความเร็ว 2.3 GHz กล้องหน้าของตัว Tab M7 และ M8 จะมีความละเอียด 2 ล้านพิกเซล แบบ Fixed Focus ส่วนกล้องหลังนั้นความละเอียด 2 ล้านพิกเซลใน M7 และ 5 ล้านพิกเซลใน M8 ครับ อุปกรณ์กลุ่มแรกของโลกที่มีการประเดิมการใช้งาน Entertainment Speech Interface สำหรับแท็บเล็ต Android แบบใหม่จาก Google ด้วย ถัดมาที่หนึ่งรุ่นก็คือตัวแท็บเล็ตในรุ่นของ Tab P11 Plus ที่เข้ามาเติมเต็มช่องว่างในซีรีส์ P11 นะครับ ระหว่าง Tab P11 และก็ Tab P11 Pro หน้าจอขนาดของเขาคือ 11 นิ้ว ที่หน้าจอเป็น IPS LCD ความละเอียด 2K ความสว่าง 70% แล้วก็ความสว่าง 70% ของ NTSC ทำความสว่างได้สูงถึง 400 nit และอัตรา refresh rate 60 Hz ตัว Tab P16 Plus ตัวนี้จะสามารถใช้งานระบบเสียงสตูดิโอในแนวตั้งแล้วก็แนวนอนลำโพงมา 2 คู่ครับ 4 ตัว แล้วก็รองรับที่การระบบเสียงแบบ Dolby Atmos ภายในมาพร้อมกับชิปเซ็ต Helio G90T จากค่าย MediaTek พ่วงด้วย RAM 6 GB ROM 128 แบตเตอรี่ 7,500 มิลลิแอมป์ใช้งานนาน 12 ชั่วโมง การชาร์จแบตเตอรี่ที่เร็วถึง 20 วัตต์ด้วย ตัว Tab P11 Plus นั้นยังรองรับการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์อื่นนะครับ อย่างคีย์บอร์ด Pad แล้วก็ปากกาที่มีใช้บนแท็บเล็ตของ Lenovo ได้ด้วย มาดูที่ราคาและการวางจำหน่ายกันบ้างนะครับ Lenovo Tab M7 Generation ที่ 3 ราคาอยู่ที่ 119 ยูโรหรือประมาณ 4,590 บาท วางจำหน่ายในโซนยุโรปนะครับช่วงเดือนมิถุนายน มีแผนจะเข้ามาขายในไทยเหมือนกันนะ ต่อไป Tab M8 นะครับราคาวางจำหน่ายยังไม่ประกาศเนาะอีกรุ่นหนึ่งคือ Tab P11 Plus ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 299 ยูโรหรือประมาณ 11,390 บาท วางขายช่วงเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปนะครับ ในโซนยุโรปก่อนนะ และในข้างต้นนะครับ ในโซนยุโรปมีภาษีมากกว่าบ้านเราอยู่พอสมควร เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว Tab M7 และ M8 เมื่อวางเข้ามาขายในไทยเนี่ยอาจจะถูกลงกว่านี้นะครับและมีแผนว่าเข้ามาขายแน่นอนด้วย ก็ใครที่กำลังรอแท็บเล็ตในราคาย่อมเยาอยู่เอาไว้ work from home หรือว่าไว้ดูหนังอยู่ที่บ้านเนี่ยก็เตรียมเก็บเงินได้เลยนะครับพอเข้ามาเมื่อไหร่จะรีบมาอัปเดตให้ทราบกันนะ มาต่อที่ข่าวหนึ่งครับสถานการณ์โควิดตัวนี้ยังไม่คลี่คลายดีนะครับแถมทวีความรุนแรงมากขึ้น หลายๆคนนะครับไม่ได้ออกไปไหนนะครับก็ชวนเพื่อนๆมาเล่นเกมกันดีกว่ามาวิ่งหนีผีล่าท้าผีกันดีกว่านะครับในเกม The Ghost เกมนี้เป็นอีกเกมหนึ่งที่อยากจะแนะนำนะครับให้ลองเล่นกันก็จะเป็นลักษณะของคล้ายๆกับหนีเอาตัวรอด เหมือนกับ Identity V หรือว่า Dead by Daylight นั่นแหละ แต่ว่าจะเป็นอีก feel หนึ่งนะครับ เป็น feel เหมือนแบบว่าหลอนขึ้นนิดหน่อย อันนี้สามารถที่จะเล่นในส่วนของโทรศัพท์มือถือ iOS และ Android รวมถึงคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับ ผ่านโปรแกรมแปลงเอานะ โดยในเกม The Ghost นั้นเราจะได้รับบทเป็นคนไข้นะครับที่เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลตามปกตินี่แหละเป็นระยะเวลา 2 สัปดาห์แล้ว แล้ววันนี้เนี่ยก็กำลังจะได้กลับบ้านสักทีนึงแต่อยู่ก็เกิดอะไรขึ้นไม่รู้นะครับ เพราะว่าเราดันตื่นขึ้นมาตอนตี 2แล้วก็พบว่าผู้คนในโรงพยาบาลกลับหายตัวไปหมดนะครับ เหลือแต่ตัวเรากับเพื่อนอีก 4 คนที่ถูกทิ้งเอาไว้กลางโรงพยาบาลท่ามกลางความมืดมิดนะครับ และตึงด้วย แถมยังมีประตูทางออกนะครับที่ถูกล็อกเอาไว้ ทางเดียวก็คือที่จะหนีออกไปก็คือทางโรงจอดรถนั่นเอง ซึ่งไม่ง่ายนะครับ เพราะว่าในโรงพยาบาลนี้เนี่ยดันกลายเป็นโรงพยาบาลผีสิงไปซะแล้ว ก็จะมีหลายโหมดให้เราได้เล่นนะครับ เล่นกับผีที่เป็น AI โดยเราอ่ะเป็นคนหมดเลยก็ได้ ก็จะมีแบบว่าหนีผีเอาชีวิตรอดภายใน 10 นาที หรือว่าจะเป็นการวิ่งหาอุปกรณ์นะครับมาประกอบรถเพื่อที่เราจะได้ขึ้นรถแล้วก็หนีออกจากโรงพยาบาล อันนี้ก็มี 2 โหมดให้เราได้เล่นนะครับ สิ่งที่ทำในเกมเนี่ยถือว่าสนุกมาก และเราสามารถที่จะเล่นกับเพื่อนๆได้โดยให้เพื่อนคนหนึ่งเป็นผีก็ได้ และอีก 4 คนที่เหลือก็เป็นผู้วิ่งหนีนะครับหรือว่าผู้ทำ quest นั่นแหละก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับใครที่ ชอบนะ เกมแนวนี้ก็ลองไปดาวน์โหลดมาเล่นกันได้แล้วนะครับ แนะนำเลยว่าสนุกดีเหมือนกันเวลาเล่นกับเพื่อนๆนะครับ และทั้งหมดนี้แหละก็คือข่าวสารดีทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆรีวิวดีแล้วก็ติดตามเราต่อไป ช่องเราบน Facebook Fanpage และผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนกับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย